ลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
ค่ะ
เป็นแม่ค้าออนไลน์ยุคแรกๆของประเทศไทยแล้วตอนนี้จะเป็นแม่ค้าครีมยุคแรกๆยากไหมครับตอนนั้น
อืม
ยากมากค่ะเราก็ใช้ครีมเนี่ย ครีมนึงจนแบบหน้ามันดีมากเลยตอนนั้นแล้วหลายๆ
อะฮะ
ครับ
คนก็ถามว่าหน้าไปทำอะไรมาเราก็เกิดไอเดียว่าเราต้องทำขายแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราเป็นคนคิดใหญ่เนี่ย
อืม
ก็เลยทำให้แบบไม่อยากซื้อมาขายอยากเป็นเจ้าของเองคือต้องใช้เงินลงทุนอะประมาณแบบล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮ
ล้านหนึ่งตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุ21ค่ะ
โอ้โฮ
21 ปีกับเงินสด1ล้านบาท
ค่ะ
ก็เลยแบบหาวิธีแบบโทรไปหาโรงงานที่แบบผลิตครีมสมัยก่อนจะไม่เยอะเท่านี้อะค่ะ
อืม
ครับ
พอเรา test ครีมเนี่ยก็ผ่านก็สรุปว่ามีครีม day cream night cream แล้วก็มีสบู่
ค่ะ
3 อย่างที่ผ่านอะไรเงี้ยเบ็ดเสร็จก็ใช้เงินลงทุนในตอนแรกประมาณ 300,000 บาทได้ครีมมา
ครับ
1,000 ชุดนะคะคือแบบวางอยู่ที่บ้าน 1,000 ชุดแล้วก็มองว่าฉันจะขายยังไงดีอย่างแรกก่อนคือโพสต์ลงเว็บไซต์ตอนนั้นก็โพสต์แบบขายในเว็บไซต์ตัวเองอะค่ะที่เคยขายเสื้อผ้า
เออ เออ ค่ะ
เดือนนึงนะคะขายได้ไม่ถึง12 ชุดตอนนั้นก็เครียดเหมือนกันแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบก็เราเลือกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็พยายามทำให้มันดีแต่ว่าพยายามแล้วมันก็อยู่เท่าเดิมอยู่แบบประมาณ 4-5 เดือนได้ค่ะ ก็เลยคิดได้ไอเดียขึ้นมาว่าแจกดีกว่าเพราะเราคิดว่าของเราดีนะมันน่าจะได้อะไรกลับมาบ้างอะไรเงี้ยจนมาถึงปีที่ประมาณปีที่2อะค่ะก็เริ่มแบบมี
อืม อืม
Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าลองโพสต์ขายใน
อืม
Facebook ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอยู่อย่างนั้นมาเรื่อยๆค่ะจนมาเจอแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Social Cam ปกติในชีวิตประจำวันจะไม่ค่อยแต่งหน้า
เออ
แล้ววันนั้นก็แบบอัดคลิปเล่นๆจะลองแชร์ไปดูอะไรเงี้ยก็คืออัดว่าแบบหน้าสดๆอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเพื่อนว่าแบบเนี่ยโกรธเพื่อนที่เพื่อนไม่ยอมไปทานส้มตำด้วยแล้วปรากฏว่าแบบพอแชร์คลิปนั้นไปไม่มีคนสนใจเรื่องส้มตำแต่มีคนถามมาเยอะมากค่ะว่าใช้ครีมอะไรทำไมผิวสวยจังอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เลยแบบเกิดไอเดียว่าเอ๊ะเราถ้าเราเอาครีมมารีวิวในแบบ Socialcam
อืม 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 ใน Socialcam
ใช่เราน่าจะขายได้นะอะไรเงี้ย
นี่อย่าบอกนะครับว่าเป็นคนรีวิวครีมคนแรกๆของประเทศไทยอีก
ตอนนั้นก็เหมือนแบบรีวิวธรรมชาติบ้านๆเลยค่ะใส่ชุดนอนทาครีมก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย
ยอดขายเป็นไงครับ
คือขึ้นแบบอย่างแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะขึ้นมาแบบขยับมาเป็นพันชิ้นเพราะมีคนมาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาไปขายต่อก็คือแบบเคยขายได้มากสุดช่วงนั้นก็แบบเดือนละประมาณ
อืม
2,000 ชิ้นค่ะ
2,000 ชิ้น
วันที่แตะเงินแบบว่า10 ล้านบาทเนี่ยจำได้ไหมว่าอายุเท่าไร
23ค่ะจำได้แน่นอน
23 ปีทำได้ตามความฝันและอะไรที่ทำให้เราฝันต่อจนมาเจอเมเดลีนได้ครับ
25
เราก็รู้สึกว่าเรามาทุนทางนี้แล้วอ่ะเราก็น่าจะเดินแบบทางนี้ให้มันดีที่สุดก็เริ่มมองหาอะไรที่ดีที่สุดสำหรับผิวคนไทยก็ต้องเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เมืองนอกนิยมใช้กันแต่เมืองไทยยังไม่ได้นิยมใช้จิ๊บเป็นเจ้าแรกนะคะที่ได้เซ็นสัญญากับอเมริกานะคะที่ทำแบบ
อา
OEM อะค่ะผลิตสินค้าจากแลบที่ดีที่สุดในอเมริกาและเป็นเจ้าเดียวในราชอาณาจักรไทยที่ได้ถือสัญญานี้ค่ะ
โอ้โห ความท้าทายในการทำเมดิลีนคืออะไรบ้างครับ
ตัวแรกเนี่ยเราใช้เงินลงทุน 300,000 บาทนะคะ แต่เมดิลีนเนี่ยเราต้องใช้ถึง 40 ล้านบาท
อย่าเพิ่งนะ40 ล้าน40 ล้านเอาไปทำอะไรอะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าของเขาเนี่ยต้นทุนก็สูงขึ้น แล้วก็volume ที่เราต้องสั่งเนี่ยมันเยอะค่ะ ครั้งแรกมา 20,000 ขวดค่ะ เราคิดว่าคงจะขายหมื่นเนี่ยหมดได้ภายใน 2-3 เดือนอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าขาย 1 เดือนหมด แล้วก็ขาดตลาด 1 เดือน
ขายหนึ่งเดือนหมด
อ่า
ผลิตไม่ทันค่ะ ตลอดการทำงานไม่เคยเห็นลูกค้ายอมซื้อสินค้าเราเพื่อไปเก็บตุนไว้เพราะกลัวขาดอีก วันที่แบบขายของหมดแล้วรู้สึกว่าแบบมันขาดตลาดนี่แบบน้ำตาไหลไม่คิดว่าแบบสิ่งที่เราพยายามจะสื่อให้คนไทยแล้วแบบมีคนสนใจเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความสำเร็จเกิดจากความเชื่อในตัวเอง แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์
จิ๊บว่าการเรียนเนี่ยเป็นแค่การสอนให้เราคิดได้ถูกวิธี แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการใช้ชีวิตอะสำคัญกว่า
เทคนิคร้อยล้านกับ SCB SME วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่ บริษัทซิมเมจโมชั่นจำกัด ผู้ผลิตเก้าอี้ระดับ VIP แบรนด์ซิมเชียเตอร์ซีทสำหรับห้องประชุม VIP และรับชมความบันเทิงที่ผลิตให้แก่โรงภาพยนตร์แบบ First Class ทั่วประเทศ และส่งออกกว่า 10 ประเทศทั่วโลก
คุณเชอรี่ครับในการเป็นผู้ผลิตเก้าอี้ VIP ที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้อะไรคือเทคนิคสู่ความสำเร็จครับ
เรามุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมเก้าอี้ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าของเรานะคะ โดยการออกแบบของเราเนี่ยจะเหมาะสมกับสรีระของลูกค้าทุกสรีระที่แตกต่างกัน เราเลือกใช้วัสดุเกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศเยอรมันและอิตาลีมาผลิตเพื่อเป็นเก้าอี้หรูหราระดับ VIP ของเราค่ะ
และในการทำธุรกิจทั้งในประเทศและส่งออกต่างประเทศต้องมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรครับ
ค่ะซิม Theater Seat ของเรามีการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศเสมอๆค่ะ เราจึงต้องบริหารการเงินให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งการที่เราได้ที่ปรึกษาทางการเงินที่ดี คอยสนับสนุนทั้งเงินทุนหมุนเวียน และบริการทางการค้าต่างประเทศ สามารถตรวจสอบความถูกต้องผ่านบริการ BusinessNet ได้อย่างรวดเร็ว ซิม Theater Seat ของเราจึงก้าวหน้าและไม่พลาดโอกาสดีๆในการทำธุรกิจกับคู่ค้าอีกด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา
ความพยายามสำคัญที่สุด คนเรามักจะมองความสำเร็จของคนน่ะ ฉันอยากเป็นอย่างคนนี้รู้สึกว่ามันยาก แต่ไม่มองว่ากว่าคนนี้จะประสบความสำเร็จได้เขาผ่านอะไรมาบ้าง
กว่า 7 ปีกับชีวิตแม่ค้าครีมออนไลน์ ที่ก้าวสู่เส้นทางการค้นหานวัตกรรม ความงามที่ดีที่สุดจากทั่วโลก อะไรคือแนวคิดที่ทำให้เธอผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ มาติดตามพร้อมๆกันครับ
ฝันตอนนั้นอายุ10กว่าๆอยากจะมีเงิน10ล้านตอนนี้ฝันต่อไปของคุณจุ๊บจิ๊บฝันคืออะไรครับ
คือเลือกสรรนวัตกรรมที่ดีที่สุดสู่ผิวคนไทย อย่างตัวต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบการทานเข้าไปละ จะเป็น Resveratrol เป็นอาหารเสริมนะคะองุ่นที่เลือกมาเนี่ยปลูกจากไร่ออร์แกนิกเท่านั้น สรรพคุณเขามีทั้งหมด 38 ข้อเลยค่ะ ช่วยในเรื่อง beauty ด้วยแล้วก็สุขภาพด้วย
เราทานเข้าไปจะเป็นยังไงครับ
ทานเข้าไปจะแบบลดการเกาะตัวของเม็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนวัตกรรมเรื่องแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเราเลือกใช้ทุกอย่างเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลโปโซมแบคทีเรียอย่างเงี้ยค่ะ เรามีเข้ามาหมด เพราะว่าผิวคนไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนใช่ไหมคะ แบคทีเรียไม่ดีมันเยอะมาก เราก็รู้แล้วแหละว่าการที่จะทำยังไงให้มัน balance กันแล้วไม่เกิดสิว ก็คือต้องเอาแบคทีเรียดีๆเนี่ยเข้าไปในผิวค่ะตัวนี้ก็อีกไม่นานค่ะ
เอาไปสู้กัน การประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะของเมเดลีมีที่มาที่ไปนะคือนอกจากที่เขาจะบอกว่าขายของเนี่ยเขายังให้คนอื่นด้วย
อย่างเช่นมูลนิธิหลักๆที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นมูลนิธิสถาบันโรคผิวหนังค่ะ
อื
เหมือนกับช่วยผู้ป่วยที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการมาหาหมอ
ม
เพราะว่าพวกค่ายาอย่างเงี้ยรัฐบาลจะ support อยู่แล้ว แต่ว่าจะมียาบางชนิดที่แพงอย่างเงี้ยค่ะ ทางเราก็เอาเงินเข้าไป support ตรงนี้
ณตอนนี้ว่ามีคนที่บอกว่าดูพี่จิ๊บอยู่เยอะมากอะ
ฮะ
แล้วบอกว่าวางพี่จิ๊บเป็นแบบอย่างแล้วตอนนี้มีอะไรจะฝากหรือให้คำแนะนำกับเขาบ้างเปล่า
ก็หลายๆคนนะคะชอบเข้ามาปรึกษาจิ๊บว่าจะเรียนวิชาอะไรจะแบบยังไงให้ประสบความสำเร็จเหมือนเราจริงๆเนี่ยจิ๊บว่าการเรียนเนี่ยเป็นแค่การสอนให้เราคิดได้ถูกวิธี แต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตอะสำคัญกว่าความพยายามสำคัญที่สุดอย่าอายที่จะทำมาหากินค่ะกว่าจิ๊บจะมายืนจุดนี้ได้เนี่ยจิ๊บก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยนะคะก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จได้มันเป็นปกติที่เราจะเจอปัญหาค่ะยังไงก็พยายามให้มากๆนะคะเพียงแค่นี้คุณก็จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ค่ะ
หากมองย้อนกลับไป 10 กว่าปีที่แล้ว เด็กผู้หญิงวัย 15 ปี ที่เริ่มต้นด้วยการขายของตามตลาดนัด ยอมละทิ้งชีวิตในวัยเด็ก อดทนทำงานทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จ วันนี้สิ่งที่เธอหวังและทำมาทั้งชีวิตก็ได้เกิดขึ้นจริงแล้วด้วยสองมือของเธอ กับรายได้ 110 ล้านบาท ในวัยเพียง 28 ปี ควรค่าแก่การเป็นอายุน้อยร้อยล้านที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคุณผู้ชมที่มีฝันและเดินหน้าทำมันให้สำเร็จ เช่น เธอคนนี้ อายุน้อยร้อยล้าน ธนัญชพัฒสอนเศรษฐาตินัน
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็น